อยู่เนี่ย
มันเป็นสีน้ำเงินน่ะ มันดูกล้องก่อน
ฮะ
ปิดได้ด้วย
เรื่องมันคืออะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูกล้องวงจรปิดได้อะ ทำ quest ดีกว่า
เธอเป็นนักเต้นจริงปะ
ออกซิเจนว่าไม่ ปึ๊บปึ๊บ อากาศช่วงนี้หนาวมากๆเลยพี่ มินว่านะ เป็นเพราะว่าแซนต้าเป่าลม <laughs> เป่าไอให้มาให้เราโอ๊ยพูดอะไรเนี่ย มันเจอเลือดอ่ะ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ ไม่มี quest ฉันจะมาทำไมนะ มันเจอเพื่อนคนหนึ่งยิ้มได้อ่ะเขาทำ quest ให้เสร็จแล้วด้วยอ่ะ ไอ้ พี่รู้ป่าวว่าไอ้สีดำอ่ะพี่คือสีดำปิดประตูใส่มิ้นท์อ่ะ
ฮะ
พี่มีคนบอกพี่เป็นอ่ะ
พี่ไม่ได้เป็น พี่อยู่กับเพื่อน
จริงอ่ะ
พี่อยู่กับเพื่อนด้วยซ้ำตอนนั้นเพื่อนยังมองหน้าพี่อยู่ในพี่ยังทำเฟซแล้วมองหน้ากันอยู่เลย
เขาบอก96อะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้แล้ว
พี่ว่าสีดำ มันเคยเดินตามพี่มาครั้งหนึ่งอะ
มันก็เคยเหมือนกันนะดิ เลิกยากเหมือนกันนะ จะช่วยพี่สักตาเดียว
ฉันไม่ได้เป็น
ช่วยพี่ตาหนึ่งนะ
ไม่ได้เป็นจริงๆ
ถ้าพี่เป็นนะ ไม่นะ
ฉันไม่ได้เป็น เนี่ยฉันเดินตามเธอเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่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 ต้องมาเดินตามฉัน
ฉันไม่ได้เป็น
ไม่ต้องมายุ่ง
ดูเนี่ยฉันฆ่าเธอไปแล้วเนี่ย ฉันฆ่าเธอไปแล้วเนี่ยฉันไม่ได้ฆ่าไงฉันฆ่าฉันไม่มีฉันไม่ได้เป็น
ฉันไม่เชื่อ
ฉันไม่ได้เป็นจริงๆดู ดูนี่ฉันไม่ได้เป็นเห็นไหม
ฮะไม่เห็น
ฉันไม่ได้เป็น
ฉันไม่เชื่อ
เธอ
หนีพี่ดีกว่า
ฉันไม่สามารถแปลงร่างได้ฉันไม่ได้เป็นฆาตกร
ฉันไม่เชื่อ
ฉันวางกับดักให้ดูไหมล่ะ ฉันตัวจริง ฉันอยู่ข้างหลังเธอ อ้าว no no no
<laughs>
no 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 ปิดประตูก่อนละกัน
พี่มันโดดท่อใส่พี่อ่ะ ทำ quest ก่อนแล้วกัน
หรอ
ใช่มันอยู่
งั้นฉันแปลงร่างเลยดีกว่า
เออ
โอ๊ยอ่ะ
เฮ้ยพี่มีสีหนึ่งอยู่ข้างหลังพี่อ่ะแล้วเขาก็วิ่งหนีพี่ไปแล้วอ่ะ
ไงอะก็เพื่อนไง
ฮะ กาแล็กซี่แล้วกาแล็กซี่ก็ตายด้วยพี่
กาแล็กซี่ก็คือเพื่อน
ไม่นะ
คือเพื่อน
ทำอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> นี่พยายามวิ่งตามพี่ทันนะเนี่ย ปึ๊บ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 อ้าวหายไปไหนกันหมด
เพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนอ๋อเพื่อนเขาอยู่นี่ไม่บอกหรอกนะ ไปอยู่แถวพี่นี่แหละ
วันนี้ขอเลิกกดนะ
อึบอาจเป็นไปได้